เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ด นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนิน จากท่าอากาศยานทหารดอนเมือง ถึงยังท่าอากาศยานหาดใหญ่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา มีผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่สี่กราบบังคมทูลเชิญเสด็จขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ เสร็จแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังจังหวัดปัตตานี เพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ด นาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี ในการพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับภาคใต้และระดับประเทศครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี เทศบาลเมืองปัตตานีร่วมกันจัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อสนับสนุนให้ชาวไทยมุสลิมได้รู้หลักธรรมคำสอนในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอย่างถ่องแท้และปฏิบัติอย่างถูกต้อง อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคี ความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องมุสลิมและต่างศาสนิก ตลอดจนเพื่อให้นักกอรีจากทุกภาคของประเทศไทย ได้เข้าร่วมการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน มีผู้ชนะเลิศ รองชนะเลิศ รางวัลชมเชย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานถ้วยรางวัล สิบสอง คน และคณะกรรมการ ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงาน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโล่ที่ระลึก โอกาสนี้ผู้แทนจุฬาราชมนตรีสวดดูอา บทถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นมีพระราชปฏิสันถานกับผู้นำศาสนาอิสลาม แล้วทรงพระดำเนินไปยังบริเวณด้านข้างมัสยิดกลาง จังหวัดปัตตานี ทอดพระเนตรนิทรรศการผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการโอท็อป สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานี อาทิ การทอผ้าจวนตานี หรือผ้าล่องจวน หรือผ้าลีมา เป็นผ้าดั้งเดิมของภาคใต้ตอนล่าง ในอดีตใช้แต่งกายในพิธีสำคัญสำคัญ เช่น พิธีแห่นกและพิธีรับช้าง มีเอกลักษณ์คือผ้าทุกผืนจะมีหัวผ้าสีแดงเท่านั้น ซึ่งศิลปาชีพกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านตรังอำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ได้สนองพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในการอนุรักษ์ผ้าพื้นถิ่นให้คงอยู่สืบไป และยังเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกเทคนิคซ้อนสีจากกลุ่มยาริงบาติก อำเภอยะริง และผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกพิมพ์บล็อกไม้โดยนำลวดลายจากเครื่องถ้วยจีนโบราณที่ขุดพบในพื้นที่มาแกะลงไม้ แล้วนำมาพิมพ์ลายจากกลุ่มเยาวชนชุมชนบาราโหม อำเภอเมืองปัตตานี จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ไปตรวจรักษาประชาชนในพื้นที่ ซึ่งมีผู้ไปรับบริการจำนวน หกสิบแปด คน โรคที่พบมากส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องสายตา ทั้งนี้ทรงรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์จำนวน หก คน ซึ่งป่วยและมีอาการต่างๆ อาทิ โรคตับแข็งร่วมกับตับวายจากท่อทางเดินน้ำตีบ หัวใจเต้นผิดจังหวะ และกล้ามเนื้อหัวใจหนาอุดกั้นลิ้นหัวใจ ลิ้นหัวใจรั่ว และทรงเยี่ยมประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ